วันที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต1ได้รับมอบหมายจากหน่วยพัฒนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต1ให้ดำเนินการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาระยะที่ 2 การเรียนรู้ในสภาพจริง Authentic Learning โรงเรียนต้นแบบ โดยกลุ่ม G04 ศรีคชรักษ์ได้เรียนรู้ในสภาพจริง สถานศึกษา2แห่งด้วยกัน คือโรงเรียนหนองโตง สุรวิทยาคม และโรงเรียนรุ่งรัฐวิทยา
คิดจะทำอะไรดี
ในการนี้ได้รับเกียรติจากนายประจักษ์ สระแก้ว รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต1ได้ปฐมนิเทศ การเรียนรู้ในสภาพจริง และบรรยายพิเศษในหัวข้อ สมรรถนะผู้บริหารต่อการบริหารองค์กรให้ประสบผลสำเร็จ ให้แก่ผู้เข้ารับการพัฒนา ในส่วนของภาคเช้า คณะผู้เข้ารับการพัฒนา พร้อมวิทยากรพี่เลี้ยง ได้เรียนรู้ในสภาพจริง โรงเรียนขนาดใหญ่ โรงเรียนหนองโตง สุรวิทยาคม โดยท่านชีวินทองศรีผู้อำนวยการโรงเรียน ได้นำเสนอบรรยายพิเศษ และศึกษาบริบทสภาพจริง วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การจัดการเรียนรู้คู่ขนาน ห้องเรียนสีเขียว และกระบวนการจัดการเรียนรู้ Open Approach
มุ่งมั่นขยันและอดทน คุณธรรมหลักการเหตุผล ประกาศตัวตนที่ฉันภาคภูมิใจ อยากจะเติมเต็มภูมิปัญญา พัฒนาเยาวชนของไทย ให้เด็กไทยมีการ
กลุ่ม G04 ศรีคชรักษ์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต1ขอขอบคุณครับ